สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็ ทุ่มสี่สิบเจ็ดนาที ตอนนี้เปเปอร์ก็กำลังจะ ออกไปหาร้านอาหาร นั่งชิลนะฮะ หิวข้าว หิวข้าว ไม่ได้จะหาเบียร์กินนะฮะ ก็ นึกได้ร้านหนึ่งละว่าจะทำคอนเทนต์คลิปไปด้วยนะฮะ ก็เป็นร้านที่ เอ่อเรารู้จักมาประมาณหลายปีละ วันนี้เขาสวยระดับหนึ่งละ เรียกว่าเป็น item rare item ได้เลยนะฮะ ในย่านบางใหญ่เก่านะครับ เดี๋ยวลองพาไปร้านชิวๆกันนะ ราคาไม่แพงเลย นี่ใกล้ถึงละ นี่มี rooftop ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราตามเข้าไปดู เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเขาจะมีเอ่อเขาเรียกอะไร ดนตรีสด ด้วยนะครับ วันนี้ ไม่รู้มีหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันอ๋อที่จอดถึงที่จอดรถละ เห็นตรงนี้อืม ใครจอดงี้วะ <laughs> ตอนนี้เข้ามาแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปพาชมบรรยากาศ เพื่อพาชมบรรยากาศเนาะ วันนี้ยังหัวค่ำยังเงียบๆอยู่ ตอนนี้สั่งกับข้าวรอกันดีกว่า หิวมากละ นะฮะ เบียร์โปรอ่ะนะเบียร์โปรมีอะไรบ้างนะฮะ เบียร์สิงห์เนี่ยเห็นอะไรแวบๆผ่านตา มีเบียร์โปรด้วยนะ เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
มีสิงห์เอ่อสี่ขวดโปรสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สิงห์สี่ขวดสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท อ่า โดนใจหนึ่งละ แล้วถ้าเป็นเป็นยี่ห้ออื่นละพวกช้างกับลีโอ
ช้างห้าขวดสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แบบแบบไม่ค่อยมีตังค์ อ่าห้าขวดสามร้อยเก้าเก้า เอาช้างแล้วกันเนอะเอาช้าง ช้างโปรหนึ่งกับข้าวกับข้าวอะไรดีนะฮะ แนะนำอ่ะน้ำน้ำอย่างหนึ่ง
เอ่อต้มยำไหมครับพี่
ต้มยำเหรออ่ะที่เด็ดเลยนะที่เด็ดเอ่อ อะไรดีวะ เอ่ออะไรดีฮะ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเดี๋ยวนี่เอ้ยนี่นี่นี่ อ่าเริ่มเริ่มเริ่มเมนูเขานะ อืมแล้วหัวผมซีบงี้มาเนี่ย เออโอเคเดี๋ยวนะวันนั้นผมลองผัดคอหมูพริกไทยดำลองไปแล้วฮะแล้วก็ คอหมูน้ำจิ้มแจ่วลองไปแล้วนะฮะก็เออแล้วอะไรอีกเนี่ย ผัดไทยข้าวกะเพราเฮ้ยนี่มันนี่มันข้าวนี่หว่าเดี๋ยว อ๋อ อ๋อเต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  เนื้อตุ๋นฮ่องกง แหนมซี่โครงกระดูกอ่อนหนึ่งครับ แล้วก็อะไรดีฮะ มีหลายอย่างเลยนะโอ้โหขุยปูก็อร่อยนะซี่โครงบั่นดีก็โอ้โหน้ำลายไหลอืมอยากจะสั่งหมดเลยนะ ปีกไก่ไวแดงเงี้ยต้มแซ่บกระดูกอ่อนเฮ้ยน้ำน้ำเจอแล้วโทษทีเดี๋ยวมันซ้ำไหมนี่ขอเปลี่ยนเป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อนครับผมต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะฮะแล้วก็ เกี๊ยวซาโหน่ากินเยอะไปเลยหมดเลย เอ่อต้มแซ่บกระดูกอ่อนแล้วก็ ฮึบฮึบฮึบนี่นี่ทุกคน เออลองดูนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมลองสั่งนิดนึงเดี๋ยวเจอกันนะ อันนี้ผมมาร้านอาหารนะ มาเจอหันข้างหลังมาเจอพี่เขาทำ อันนี้เลย product แบบเขาเรียกนะ product พื้นบ้าน นะฮะ ทองม้วนนี่เองใช่ไหมฮะ เฮ้ยเรามาขออนุญาตขออนุญาตนะพี่นะ เอ้ย อ่ะมันเห็นเห็นเลยครับผมขายไงครับพี่
อันนี้ถังละร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบอุ้ยผมยืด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 ไม่ได้เนี่ยร้อยยี่สิบครับผม
ครับอันนี้ถังละร้อยห้าสิบ
อ๋อถังใหญ่ร้อยห้าสิบอ่า
อันนี้แก้วละหกสิบครับ
อันนี้หกสิบหกสิบ
ร้อยห้าสิบ
ร้อย ร้อยเก้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบอันนี้หกสิบร้อยห้าสิบ
อันนี้ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบนะฮะ
อันนี้แก้วสามห้าครับ
แก้วสามห้านะฮะโอ้ยสามห้าอยู่ได้กี่วันนะพี่ถ้าเข้าตู้เย็น
อยู่ได้เป็นเดือนครับ
เป็นเดือน
ครับกินแล้วติด
ต้องต้องเข้าตู้เย็นไหม
ครับ
ต้องเข้าตู้เย็นไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องด้วยนะทุกคนนะฮะ โอ้ยโอ้โหทำสามเครื่องเลยนะฮะเนี่ยสามเครื่องเนี่ย
สามสามเตาครับ
กลางวันไม่ทำนะฮะเราต้องทำกลางคืนถึงอร่อย <laughs> โอเคไปเดินดูรอบๆเดินตั้งแต่หน้าร้านเลยดีกว่ามีร้านตัดผมด้วยนะฮะโอ้โหเป็นไง หลายเทมอะรับแลรับแลเลยนะนี่มุมจากด้านในนะ ถ้าเรามาจากทางกาญจนาภิเษกใช่ป่ะ เราก็จะเข้ามาทางนี้ทุกคนข้างหน้าข้างหน้านี่เลย เราจะเข้ามา อันนี้จะไปออก บางใหญ่เก่า นะฮะ เนี่ยเรามาดูร้านตัดผมเฮ้ยมีร้านตัดผมด้วยแต่ผมส่วนมากผมเห็นเอ่อลูกค้าเขาเต็มตอนกลางวันนะครับผม อันนี้ผมไม่กล้าเข้านะ นี่มีจัมโบ้ตัวใหญ่อยู่ด้วยนะฮะอืม นี่เฮ้ยโหร้านตัดผมมีสไตล์ไหมล่ะ นะหลายท่านต้องชอบ ดูราคาร้อยห้าสิบถึงสองร้อยนะเขาบอกไว้ นะเดี๋ยวผมไม่เข้าแล้วกันนะผมดูอย่างนี้อืมนะฮะรู้สึกว่าช่างตัดผมนี่จะแบบมีสไตล์ด้วยนี่ก็คือร้านชิวๆบางใหญ่ หน้าร้านเขาเนาะ อ๋อสวยว่ามี rooftop ด้วย rooftop ข้างบนนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปข้างบนดู สวยงามแต่ก่อนยังโล่งๆอยู่เลยทุกคนคอนเซ็ปต์เขาจะเงียบๆนะฮะ นี่นี่ฮักฮักตัวใหญ่มาเจอต้องเจอฮักตัวใหญ่เอ้ยฮักตัวใหญ่ อืมนะฮะ มาเป็นแนวครอบครัวก็ได้กับแฟนก็ได้กับเพื่อนก็ดีนะฮะ อืมนั่งข้างเนี่ยถ้ามาโซนนี้ก็นั่งได้ละข้างบนเลย นี่ฮัก นี่บ่อนะฮะ สวย นี่พี่เจ้าของร้านพี่ก้องเขาตกแต่งไว้นะฮะอืม ครับผม บางวันพี่เขาจะลงไปเล่นน้ำในนี้ใช่ไหมฮะ กุ้งด้วยฮะมีกุ้งด้วยฮะ โอ้ ย นี่คือบรรยากาศนะผม พาเดินขึ้นข้างบนดู ดีนะยังไม่มีคนเยอะเท่าไหร่ผมอาย เฮ้ยมีตู้โทรศัพท์ด้วย ไม่ได้จิกมาให้พี่ <laughs> เออไป เฮ้ยอันนี้ปีนขึ้นไปได้ด้วยเหรอ ปีนขึ้นไปเพื่อ อ๋อปีนขึ้นไปเล่นได้ฮะเมาเมา อืมโอ้โหอันนี้หนึ่งโต๊ะสองโต๊ะ อืมได้บรรยากาศนะ หนึ่งโซนแล้วนะหนึ่งโซนแล้วนะ นี่บ่อบ่อ นี่เป็นเอ่อจากหนังจีนมังกรหยกป่ะฮะเป็นบ่อบ่อแบบล้างพิษอะไรพวกนี้ป่ะฮะ อือหือ นี่มีบาร์เคาน์เตอร์ด้วยนะมีห้องข้างในด้วยพี่ก้องสวัสดีครับผม เบบทำคลิปเยี่ยมชมร้านหน่อยนะครับโอ้ยเห็นนะเข้าใจดีนี่เวทีเดี๋ยวจะมีนักดนตรีมานะครับผม ไปโซนนี้ด้วยนี่โอ้โหอันนี้เป็นโซนธรรมดานะ เออการตกแต่งร้านไงอันนี้ผมนั่งโต๊ะนี้ครับผม เออโอ้โห วนมานี้โซนตู้ไอติม โอ้โหเห็นไหม สวยงาม สวยงาม อันนี้ก็อีกโซนหนึ่งเนาะสำหรับนั่งแบบกี่คน หกท่านประมาณนี้หกถึงแปดท่าน อืม อ่า ฟึบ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  อ่านี่เป็นห้องห้องอะไรอ๋อทางไปห้องน้ำทางไปห้องน้ำแล้วเป็นที่จอดรถเมื่อกี้ที่ผมเข้ามาอันนี้มีสเต็กขายด้วยนะมีสเต็กด้วย ไงกำลังกำลังขึ้นเดี๋ยวไปปิดท้ายข้างบนพี่ นี่นะ เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ไปเลยครับผม เต็มไปด้วยแก้วนะฮะเต็มไปด้วยแก้วกับขวด นะครับ ข้างหลังนะครับ โอ้โห เราต้องดูว่าอลังการขนาดไหน ประสบการณ์มากมายอยู่แล้ว โกเด้งนะฮะจริงๆเป็นป้าย <laughs> ป้ายโกเด้งมา โอเค อึ๊บโอ้โห หลายท่านโอ้โหประสบการณ์มากมาย อืม สวยงามอิ่มเอมบรรยากาศฮะเหมาะกับการมาคนเดียวด้วยนะฮะ อ่าพี่ก้องเดินผ่านไปเดี๋ยวผมพาขึ้นไปทั้งหมดอีกรอบหนึ่ง ไอ้เด็ก อ่าเนี่ยบรรยากาศข้างบน เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วถ่ายไม่ติดเฉยเลยอ่าถ่ายซ่อมบันไดบันได ฮ่ามาเห็นไหมวิวนี้ก็สวยนะฮะทุกคนครับผมมาถ่ายรูปเล่นได้นะ โอ้โหอากาศนี่ นี่ต้นเอ่อวันนี้วันที่สามพฤษภาคม ผมยืนทั้งหมดนี้เย็นมากเลยอ่ะโอ้เย็นอ่ะเพราะเป็น rooftop หรือเปล่าไม่รู้นะชั้นสอง โอ้ยอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว เขาเรียกนะหมุนกล้องก่อนบรรยากาศก็เป็นอย่างนี้ครับผม อืม ดูชิวๆนะ บรรยากาศ โอ้ เย็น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  นะนั่งชิวๆสบายๆตามชื่อสมคอนเซปต์ชื่อร้านเขาเลยนะฮะ นี่หนึ่งโต๊ะละ นี่ได้อีกที่นะแล้วแต่เราจัดเลยนะพี่ก้องเขาแบบชิวๆว่านี่เป็นแบบ ไอ้นี่นะ นี่อีกโต๊ะหนึ่งอีกโต๊ะหนึ่ง นี่นอน เอ่อเมาก็หลับนอนตรงนี้ได้เลยนะฮะ ไม่รู้จะมียุงหรอนะแต่ตอนนี้ผมว่าไม่มียุงเลยเย็นสบายมากเลยอืมเย็นมากนะฮะ อืมนี่อีกโต๊ะหนึ่งจะมานั่งคุยงานที่นี่ก็ได้ฮะ เนี่ยเนี่ยขึ้นมาโอ้โหโล่งโล่งโล่งคอนเซ็ปต์ นี่ชื่อร้านนะดูชิวบางใหญ่นะทุกท่านนะอาจจะมีมีต้นไม้แต่เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นบังนิดนึงนะถ้ามาถึงผมถึงบอกไงว่า เอ่อร้านเนี้ย rare item จริงๆฮะ เนี่ยแบบคนรู้จัก ระดับหนึ่งหลังๆพี่เขาเริ่มเริ่ม present ร้านระดับหนึ่งละแต่ว่าแต่ก่อนก็จะแบบ ทำตามใจพี่เขาทำทำความสวยงามตามใจพี่เขาอ่ะผมรู้จักมาประมาณสี่ห้าปีแล้ววันนี้ ถือว่ามี option เติมเต็มระดับหนึ่งละนะฮะไหน ดูดิ โอ้นี่นะฮะป้ายร้านนะว่า รถก็เส้นนี้จะเป็นเส้นที่เหมือนจะเงียบนะแต่ไม่เงียบนะมีรถผ่านไปผ่านมา อืม ผมลืมเอาไมค์มาผมเลยต้องพูดดังหน่อยนะฮะ อ่ะลงไป สั่งข้าวไว้ลงไปเดี๋ยวถึงช่วงชิมข้าวดีกว่า ตัวอาหารมาแล้วครับทุกคนอย่างแรกที่ผมสั่งไปก็จะเป็นเอ่ออะไรต้มยำรวมมิตรนะฮะลองมามาคนเดียวไงนี่จานเนี้ยนะได้อารมณ์นะฮะได้อารมณ์นะ ต้มยำรวมมิตรชามเบอร์เลยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะฮะ ยังไงเดี๋ยวผมกินผมก็ต้องจ่ายเงิน ไม่ <laughs> ได้กินฟรีตัวมา อ่าขออนุญาตแล้วกัน สดร้อนๆมาร้อนๆเลย เป็นไงบ้างรสชาติ อืม จัดจ้านเปรี้ยวได้อยู่ เปรี้ยวนำเปรี้ยวนำ โอเคอยู่นะ กุ้งกุ้งกุ้ง อืม ว้ากุ้งสอง สาม ว้า นะฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยไอตัวใหญ่มาไม่เอาลูกอย่าพึ่งลูก <laughs> เฮ้ย โอ้ยน่ากินฮะทุกคนน่ากินไหมทุกคนน่ากินไหมโหน่ากินมากเห็นไหม มารสชาติก็เมื่อกี้ขออนุญาตนะฮะอันนี้มาคนเดียวนะ ว้า ไม่ไหวละ สั่งข้าวสักถ้วยเดี๋ยวรอดู อ่าเมนูต่อไปผมสั่งเป็น อะไรอะ ซี่โครง แหนมซี่โครงกระดูกอ่อนนะฮะของโต๊ะอื่นเขานะเมื่อกี้ผมบอกเฮ้ยพี่ ขอถ่ายแป๊บนึงนะฮะโหยยำไข่แมงดาน้ำลายสอเลยฮะทุกคนครับเป็นไงฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องที่นี่นะชิวๆบางใหญ่นะ เดี๋ยวรอสอยเมนูอะไรเด็ดๆผ่านมาเดี๋ยวผมจะถ่ายให้อีกนะครับผมอืมอันนี้ของผมเองของผมเองเอ่อ อันนี้เอ่อถ้าจำไม่ผิดเป็นแหนมซี่โครงนะเฮ้ย นะ เครื่องเคียงนี่สุดยอดฮะ เครื่องเคียง เอ้ยนี่ไม่ได้ไม่ได้อ่าน้ำเก๊กฮวยครับผม แล้วเดี๋ยวผมลองชิมนะลองชิมดูคำหนึ่งขออนุญาตใช้มือนะฮะ อืมอืม อืม กินกับเก๊กฮวยอ่ะ น่าจะเข้ามากเลยครับผม โอเค เดี๋ยวรอเมนูต่อไปมีอีกไหม แล้วก็รอดนตรีขึ้นนะครับผม บอกสามทุ่ม
คิดถึงจนหัวใจสลาย คิดถึงเธอจนนอนไม่ได้ ยอดดวงใจโปรดจงกลับมา ดังเดิม มันสายเกินไป
ว้าว นี่เสียง
สายเกินไป
นี่เงาเสียงพิเศษเลยนะฮะเนี่ย
เธอเท่านั้นจึงยอม
ดูดิได้ยินนะ
ยอมดีคนใจมันรู้ดี เคยคิดหวังและจนมันไหว
ว่าทนกันไว้
กับคำสุดท้าย มันสายเกินไป
โอ้โห
สายเกิน
เพลินมากฮะ
เกินที่จะ
แล้วพี่คนนี้เนี่ยเขาร้องได้ทุกแนวเลยนะเนี่ยสุดยอดจริงๆ
ผิดจนเกินอภัยมันมากไปมากไปเข้าใจมันบอก ผิดจนเกินอภัยมันช้ำใจเสียใจ
ผมไปขออนุญาตเจอเจ้าของร้านมานะครับพี่เขาให้ คุยกับผู้ใหญ่อยู่ผมไปดึงตัวมาแป๊บหนึ่งโอเคสวัสดีครับพี่ก้องครับสวัสดีครับอืมวันนี้พี่ก้องวันนี้เอ่อขอคำถามเล็กน้อยพี่
สวัสดีครับผม ได้ครับ
ช่องเปเปอร์เนาะก็ ผมก็มาเที่ยวพี่นานแล้วเหมือนกันขอถามที่มาที่ไปของร้านนี้หน่อยครับพี่
ครับผมเออร้านนี้ผมเปิดมาสิบเจ็ดปีนะฮะ
สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดปีครับผม
นะฮะ
แล้วร้านเนี่ยผมเอ่อทำสไตล์ private
ครับพี่
กินเหล้าได้คุยได้เสียงไม่ดังเกินไปครับผม
อ่า
ช่วงเช้าผมก็จะมีเอ่อร้านตัดผมนะฮะ
อ่า อ่าช่วงเช้าว่านอกนอกจากว่าทราบมาว่านอกจากช่วงเย็นเนี่ยหัวค่ำเนี่ยเป็นร้านอาหารแล้วนะเอ่อกลางวันพี่เขา มีอีกหลากหลายมาฟังดูมีอะไรบ้างนะพี่นะ
มีสเต็กครับผมสเต็ก
สเต็กอ่ะก็คือเป็นกลางวันนี่เป็นเอ่อ coffee shop ด้วย
coffee shop ครับผม
แล้วก็มีสเต็กนะครับบริการมาตั้งอ่าถ้ากลางวันนี่ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
สเต็ก สิบโมงครึ่งครับผม
สิบโมงครึ่งเป็นต้นไปถึงช่วงเย็นๆเลยนะ
ถึงช่วงเย็นครับมีกาแฟ
อ่าแล้ว
drip ด้วยนะฮะ
กาแฟ drip
กาแฟ drip มือ drip มือ
drip ที่เขา drift กันเป็นรถวนๆไม่ใช่นะพี่นะโอเคครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่เป็น drip มือครับผม
โอเคครับผมอ่ะกาแฟก็คือกาแฟเป็น coffee shop เนี่ย
กาแฟนะฮะกาแฟสเต็ก
สเต็กอ่ะ
ร้านตัดผมนะฮะ
ร้านตัดผมก็มีนี่เดี๋ยวแป๊บทุกคนนะที่ผมถ่ายไว้เดี๋ยวผมจะไปตัดต่อก่อนนะ
เซอร์ service รถยนต์ด้วยครับผม
service รถยนต์ในแนวไหนครับพี่ครับ
เอ่อ circuit ฮะ
เซอร์ circuit คือแต่งรถ
แต่งรถขับเป็นรอบเป็นโค้ง
หรือว่า อ่าฮะอ่าฮะ
พอดีเป็นนักแข่งพอดี
เป็นนักแข่งด้วยนะอันอันนี้ผมผมก็ตามตามพี่อยู่แต่ไม่ไม่สันทัดแต่ว่า
ครับ
เดี๋ยวนะแต่ circuit หมายถึงว่าให้บริการยังไงพี่นะ circuit
เซอร์เซอร์ circuit คือขับขับเป็นรอบไม่ใช่ drag drag จะตรงฮะ
ใช่ฮะ
circuit จะเป็นรอบเป็นรอบวิ่งเป็นรอบ
เป็นรอบ หมายถึงว่าเอารถมาแต่งที่นี่ได้หรือว่าไง
ได้แต่งแต่งที่ได้ฮะแล้วก็ไปแข่ง circuit ได้
แต่งนี่ได้ฮะ ครับผมก็ส่วนมากงบก็น่าจะหลักแสนแล้วพี่
ไม่ถึงครับผม
<laughs> ผมหยอกนะผมหยอกทุกคนแล้วก็โอเคมีเรื่อง coffee shop มีเรื่องสเต็กมีเรื่องร้านตัดผมมีเรื่องเอ่อรถแต่งรถได้ละ
tattoo tattoo
tattoo tattoo คือสัก
tattoo tattoo สักครับผม
สักนะฮะสักอืมยังไงพี่อ่าขออนุญาตนะครับผมอย่างนี้นะอันนี้คือลายที่พี่เขาสักด้วยตัวเองอันนี้คนอื่นสักหรือพี่สักเองครับพี่
น้องน้องน้องสัก
น้องสักนะครับผมอ๋อก็คือมี tattoo บริการด้วย
tattoo ครับผม
ต้องจองคิวล่วงหน้าไหมครับ
จองคิวล่วงหน้าฮะ
tattoo โอเคเดี๋ยวผมทิ้งทิ้งเบอร์เบอร์ติดต่อของร้านไว้ใต้ใต้คลิปไว้ให้นะครับผมนะโอเคแล้วแล้วก็สุดท้ายมีอะไรอยากฝากสมมติถ้ามีคนมาดูช่องน้อยๆของ
ต้องจองคิวล่วงหน้า
PepperMoji Variety นี่มีอะไรฮะ
ไม่ไม่น้อยครับให้สิบเปอร์เซ็นต์เลยฮะ
ให้สิบเปอร์เซ็นต์ไม่หมายถึงว่าจำนวนคนดูน้อยฮะ
เปปเปอร์โมจิ อ๋อไม่ไม่ไม่ซีเรียสครับผมครับ
โอเคครับสิบเปอร์เซ็นต์มาเลยนะบอกว่าช่อง Pepper Moji Variety เห็นจาก
เปปเปอร์โมจิ
YouTube อ่ะว่างั้นเถอะนะฮะแล้วอ้างชื่อพี่ก้องมาเลยขอลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวจัดไปเลยขอบคุณมากพี่ก้องวันนี้เอาสวัสดีครับ
จัดให้เลยครับ ครับครับสวัสดีครับ
ก็ได้เวลาเช็คบิลของเป๊ปแล้วนะฮะก็วันนี้เดี๋ยวเป๊ปว่ามาดูกัน มาคนเดียวจะยังไงบ้างมา ครับเป็นไงบ้างพี่
ครับพี่มีส่วนลดค่าอาหารให้ครับ
เอ้ย โอ้โหมิอย่าลืมนะทุกคนพี่ก้องเขาบอกแล้วว่าเออใครที่มาร้านชิวๆบางใหญ่อะ อย่าลืมนะบอกเลยว่ามาดูจาก YouTube อ่ะจำชื่อช่องเป๊ปไม่เป็นไร ไม่ได้ไม่เป็นไรบอกเขาเลยว่าแม่ชิวๆบางใหญ่ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับของเป๊ปนี่นี่ อ๋ออย่าลืมนะ พิเศษพี่ก้องเขาฝากบอกมาด้วยว่า เบียร์โปร เบียร์โปรใช่ไหมฮะ เบียร์โปร ที่อื่นผมยังไม่เคยเจอนะ ยังไม่เคยเจอว่า กินไม่หมด เออแล้วฝากได้ ที่นี่เขาบอกว่าฝากได้เลยนะฮะ พิเศษเลยหรือเปล่าที่นี่ไม่มีบัตรฝากอะไรนะครับผม ใช้สแกนหน้าเอานะ แต่ทุกคน พี่ก้องบอกว่า อย่าฝากเกินสามวันนะ เดี๋ยวเบียร์ระเหย พี่ก้องฝากบอกมา
อ่าสุดท้ายก่อนจากกันนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิป นี้ให้ PepperMoji Variety หน่อยนะครับ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ วันนี้สวัสดีครับ